เรา คนนั้นพูดอย่างนั้นนะพูดให้ข้อคิดเรา เนี่ยอดทนต่ออารมณ์ที่มากระทบ อดทนต่อ อารมณ์เวทนาที่เกิดขึ้นเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เรียกว่าต้องใช้ขันตินะ การใช้ขันติแต่ว่า ขันติถ้าสร้างบารมีแบบพระพุทธเจ้าก็เลยเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย เออขันตินะโยมอดทนนะ อ่าอย่างพระพุทธเจ้าของเราจะ บรรลุธรรมเนี่ยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันดูสิ จาตุรงคประธานคือความเพียรสี่ประการที่พระพุทธเจ้าได้ตั้งไว้ที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เมืองพุทธคยาประเทศอินเดียเนี่ย หากว่าเลือดเนื้อหนังจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดก ถ้ายังไม่ได้บรรลุ